สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นตอนที่ หก ในซีรีส์ทำไมผมเชื่อพระเจ้า ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรก ขอแนะนำให้ย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้าตั้งแต่ อี พี แรกสุดนะครับ จะได้ต่อติดเนื้อหาเรื่องราวความเป็นมาทั้งหมด ค้นหาได้จาก playlist ของ YouTube ช่องนี้ เช้าวันต่อมา ผมขับรถผ่านหน้าหาดป่าตอง มองเห็นนักท่องเที่ยวก็เบาบางมาก ไม่น่าเชื่อว่าภูเก็ตจะมีวันที่บรรยากาศเงียบเหงาขนาดนี้ ทั้งๆที่กำลังจะเข้าหน้า high season แล้วนะครับ พอเข้าออฟฟิศผมก็รีบประชุมน้องๆทีมงาน แล้วก็จ่ายงาน ก็คือลูกค้ากรุ๊ปเดียวที่ซื้อทัวร์เมื่อวาน แล้วก็ส่งนามบัตรของโบลา สาวสวยผิวสีแทนชาวแอฟริกาใต้ ที่เป็น front manager โรงแรม ห้า ดาวที่หาดกะตะของมิสเตอร์ลี ให้ลูกน้องของผมฝ่าย Reservation เอาไปดิวต่อ โดยเปิด booking ห้องพักให้ลูกค้ากรุ๊ปเล็กๆ ชาวฟิลิปปินส์กรุ๊ปนี้ สีหน้าของลูกน้องหลายคนก็เริ่มมีความสุขที่ได้มีอะไรทำกันบ้างแล้ว ผมคิดว่าการได้ลูกค้ากรุ๊ปนี้มามันเป็นเรื่องบังเอิญ มันไม่ได้มาจากพระเจ้าตอบคำอธิษฐานเผื่อของมิสเตอร์ลี ผมจึงไม่มัวที่จะรอว่าพระเจ้าจะช่วยอะไรผมยังไงต่อ พอจ่ายงานลูกน้องเสร็จ ผมก็ดิ้นรนหาทางหาเงินมาให้ได้ ผมจึงขับรถตระเวนไปแบงก์ต่างๆ เพื่อที่จะเจรจาขอสินเชื่อ เอามาแก้ไขปัญหาการขาดสภาพคล่อง ตอนนั้นผมจะต้องหาเงินให้ได้หลายแสน ซึ่งก็เกือบล้านบาท บางคนอาจคิดว่าไม่เท่าไหร่ แต่ว่าสมัยนั้นก็ถือว่าไม่น้อยเลย แถมยังจะต้องหาให้ได้ภายในเจ็ดวันด้วย มันเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสเอาการสำหรับผม ซึ่งตอนนั้นก็อายุ สามสิบ ต้นๆ โดยเฉพาะชั่วโมงนั้นเป็นช่วงเวลาที่กำลังเกิดสุญญากาศทางธุรกิจ และก็มีปัญหากันไปทั่วเกาะ เพราะนักท่องเที่ยวกลัวผู้ก่อการร้ายสากลที่เครื่องบิน จึงไม่กล้าเดินทางกัน สำหรับบางคนที่มีต้นทุนชีวิตดี พ่อแม่รวยหรือมี connection มาก มีสายป่านยาว ก็คงไม่ลำบากอะไรนัก ถ้ามีปัจจัยลบอะไรเข้ามากระทบกับธุรกิจโดยไม่คาดคิด พวกเขาก็สามารถที่จะอยู่นิ่งๆได้เป็นปี แม้จะไม่มีลูกค้าเลยก็ตาม แต่สำหรับผม ผมเกิดมาจากครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไร คุณแพ่คุณพ่อคุณแม่ของผมท่านก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าทั่วๆไปในต่างจังหวัด ไม่ได้มีเงินทุนเงินเงินถัง ให้ผมเริ่มธุรกิจใดๆเลย แม้ขณะที่เรียนวิศวะ ผมก็ต้องหารายได้เสริมไปด้วยจนเรียนจบ จบมาก็ต้องขยันขันแข็งทำงาน พึ่งพาสติปัญญากำลังความสามารถตัวเองมาตลอด แสวงหาโอกาสก้าวหน้าด้วยตัวเอง โดยไม่มีเส้นสายใดๆเลย สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ให้มาก็คือ พระคุณความรักและทุนการศึกษาที่ส่งให้ผมเรียนจนจบวิศวะ และเมื่อได้เข้าทำงานเป็นวิศวกรโรงงาน ผมใช้เวลาประมาณ ห้า ปีกว่าทำงานในระดับบริหารของโรงงาน ซึ่งเป็นโรงงานใหญ่แห่งหนึ่งในย่านปทุมธานี พออายุย่าง ยี่สิบเก้า ผมก็เก็บสะสมเงิน ซึ่งเป็นเงินเดือนจนมีเงินทุนก้อนหนึ่ง แล้วก็ลาออกไปเปิดบริษัทเล็กๆของตัวเองที่ภูเก็ต เพราะใจรักด้านอุตสาหกรรมท่องเที่ยว และก็ได้มาเจอวิกฤตครั้งใหญ่ตอนอายุประมาณ สามสิบสอง นี้เอง ตอนเปิดบริษัทของตัวเองใหม่ๆ ผมมีความฝันว่าสักวันหนึ่งถ้าการเงินดีขึ้น ก็จะส่งเงินกลับไปตอบแทนพระคุณพ่อแม่ที่ได้ส่งเสียผมเรียน หรือไม่ก็รับพวกท่านให้มาอยู่ด้วยกันที่ภูเก็ต แต่น่าเสียดายคุณพ่อผมก็เสียตั้งแต่ตอนที่ผมยังเรียนไม่จบ และก็ผมก็มาเจอกับวิกฤตตอนนี้อีก สายป่านก็สั้น connection ก็น้อย เมื่อหมุนเงินไม่ทัน ก็ทำให้ขาดสภาพคล่องอย่างรุนแรง จนสถานการณ์ที่เลวร้ายสุดๆ ก็ได้ชักนำให้ผมได้มาพบกับพระเจ้า ในวันนั้นผมใช้เวลาตลอดทั้งวัน ตระเวนเข้าออกแบงก์ต่างๆ จนครบทุกแบงก์ แต่ก็ไม่มีแบงก์ไหนเลยที่ปล่อยสินเชื่อ เพื่อช่วยรักษาสภาพคล่องให้ธุรกิจผม พวกเขาล้วนไม่มั่นใจสถานการณ์วิกฤตในตอนนั้น โดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด แบงก์ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้แหละ เวลาที่เขาเห็นเรากำลังไปได้สวย เขาก็จะโทรมาตื้อเสนอสินเชื่อให้เราทั้งๆที่เราไม่ได้ขอ แต่พอที่ตอนที่เรากำลังลำบาก เขาก็จะอ้างนั่นอ้างนี่ สารพัดที่จะปฏิเสธเรา ซึ่งผมก็ไม่ว่าอะไรผมเข้าใจดี เพราะว่าแบงก์ก็ต้องอยู่ได้ด้วยดอกเบี้ยจากสินเชื่อ เมื่ออับจนหนทางที่จะได้สินเชื่อจากแบงก์ ผมก็ดิ้นรนต่อ ผมหันไปหาเพื่อนฝูง โทรหายืมเงินคนนั้นคนนี้ อย่างน้อยขอให้ได้พอแก้ขัดในการจ่ายเงินเดือนพนักงานประมาณแสนกว่าบาท แต่ว่าในภาวะวิกฤตตอนนั้น เพื่อนๆทุกคนก็ลำบากเหมือนกันไปหมด สุดท้ายผมก็หันไปหาที่พึ่งแหล่งสุดท้าย นั่นก็คือกลุ่มนายทุนนอกระบบ ซึ่งชอบที่จะเอานามบัตรใบเล็กๆมาวางไว้หน้าออฟฟิศผม แต่ว่าโทรไปหลายราย ผมก็สู้ดอกเบี้ยร้อยละห้าบาทต่อเดือนไม่ไหว เมื่อผมดิ้นไปดิ้นมาหาทางออก จนหมดแรงกายหมดแรงใจ ตกเย็นวันนั้นผมก็ย้อนกลับเข้าออฟฟิศ ลูกน้องทยอยเลิกงานกันไป ผมนั่งจับเจ่าที่โต๊ะทำงาน อัดบุหรี่มวนชนมวน สมองครุ่นคิดว่าจะผ่าทางตันนี้ไปได้อย่างไร ซึ่งต่อมาภายหลังพระเจ้าก็ช่วยให้ผมเลิกบุหรี่ได้อย่างอัศจรรย์ ผมจะเล่าในตอนต่อๆไปนะครับ ขณะกำลังท้อแท้สุดๆ คิดว่าจะปิดกิจการแล้วก็กลับไปหางานวิศวกรอาชีพเก่าในกรุงเทพเหมือนเดิมดีไหม นึกเซ็งๆอยู่ในใจว่า ถ้าพระเจ้ามีจริงและยิ่งใหญ่ถึงขั้นสร้างโลกสร้างจักรวาล ทำไมพระองค์ช่วยผมได้แค่นี้เอง สองสามวันที่ผ่านมาก็แค่หลุดจากปัญหาไปได้ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ยังมีปัญหาใหญ่รออยู่อีกถึง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ภายในหกวันนี้ ผมก็จะหมดหนทางแล้ว พระองค์หายไปไหนซะแล้ว สงสัยจะไม่มีจริงมั้ง คงจะเป็นแค่จินตนาการของพวกคริสเตียน คือมิสเตอร์ลีกับโบลาเท่านั้นละมั้ง กำลังคิดว่าจะขับรถกลับบ้าน จู่ๆโทรศัพท์ก็ดังขึ้น มิสเตอร์ลีโทรมาอีกแล้ว นับตั้งแต่ได้รู้จักกันที่โบสถ์ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ภายใน สามสี่ วันนี้เขาก็ช่างขยันโทรมาหาผมทุกวันจริงๆ แต่ด้วยน้ำเสียงเป็นห่วงของเขา มันก็ทำให้ผมใจคึกชื้นขึ้นมาบ้าง เขาถามผมว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างล่ะ สถานการณ์ดีขึ้นหรือยัง พระเจ้าได้ตอบคำอธิษฐานของเขาบ้างไหม ที่เขาได้อธิษฐานเผื่อผม ผมก็ตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงแบบเซ็งสุดๆว่ายังเลย วันนี้ผมวิ่งวุ่นเข้าออกแบงค์โน้นแบงค์นี้ ขอสินเชื่อทั้งวัน แต่ก็ไม่ได้อะไรเลย พระเจ้าของคุณหายไปไหนนะ ผมไม่เห็นมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในวันนี้เลย เขาได้ยินดังนั้นก็นิ่งไปสักครู่ แล้วก็ตอบกลับมาว่า ใจเย็นๆนะ พระเจ้าไม่ได้หนีหายไปไหนหรอก พระองค์รักคุณ และก็เป็นห่วงคุณเสมอ พระองค์กำลังทำอะไรบางอย่างที่คุณมองไม่เห็นด้วยตา และจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นในเร็วๆนี้ ผมบอกเขาว่า ตอนนี้ผมเหลือเวลาแค่หกวันแล้วนะ เสียเวลาวันนี้ไปทั้งวันเปล่าๆ โดยไม่ได้มีอะไรดีๆเกิดขึ้นเลย แล้วก็วันพุธหน้าผมก็จะต้องจ่ายเงินเดือนพนักงานประมาณแสนกว่าบาท หลังจากนั้นก็ต้องทยอยจ่ายคืน subcontract อีกหลายราย รวมแล้วก็หลายแสน ผมต้องหาเงินให้ได้ภายในหกวัน คุณยังจะให้ผมใจเย็นอยู่ได้ยังไง มิสเตอร์ลีตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า ผมเคยบอกคุณแล้วไงว่าพระเจ้าไม่เคยสาย พระองค์มาทันเวลาเสมอ ขอให้คุณไว้วางใจพระองค์ ถ้าคุณพอจะทำอะไรได้ก็ทำไปก่อน แม้สิ่งที่ทำนั้นจะเล็กน้อยและดูเหมือนจะไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นก็ตาม เพราะอย่างไรวันนี้ทั้งวันคุณก็ได้ดิ้นรนหาเงินเต็มที่แล้ว แต่เมื่อมันยังไม่ได้ คุณก็ลองหาอะไรทำกับลูกน้องไปพลางๆ เดี๋ยวพระเจ้าจะส่งทางออกมาให้เอง แล้วเขาก็ยกข้อพระคัมภีร์จากไบเบิลมาแนะนำให้ผมฟังอีก คราวนี้เป็นข้อพระคัมภีร์จากหนังสือสุภาษิต บทที่สามข้อห้าถึงหกผมยังจำได้ถึงวันนี้ กล่าวว่าจงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น แล้วเขาก็อธิบายต่อว่า ถ้าคุณต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตคุณ คุณจะได้รับสิทธิ์ให้เป็นบุตรของพระเจ้า คุณสามารถที่จะวางใจพระเจ้าซึ่งเป็นพระบิดาของคุณได้ทุกเรื่อง พระองค์จะทำให้วิถีชีวิตของคุณราบรื่น คราวนี้ผมเริ่มคุ้นเคยกับเพื่อนใหม่ชาวสิงคโปร์คนนี้แล้ว กับการที่เขามักจะยกเอาข้อพระคัมภีร์ในไบเบิลมาแนะนำผม เหมือนกับที่ได้คุยกับโบลาเมื่อวานที่โรงแรมห้าดาว พวกคริสเตียนนี่คงจะจดจำข้อพระคัมภีร์ไว้เยอะนะ เอะอะอะไรก็จะอ้างข้อพระคัมภีร์ไบเบิล ดูเหมือนพวกเขาไม่ค่อยทุกข์ร้อนกับอุปสรรคปัญหาใดๆในชีวิต ผมหยุดคิดกลับไปกลับมานิดนึง และก็ย้อนถามเขากลับไปว่า คุณหมายถึงคุณจะให้ผมสงบจิตใจ และไว้วางใจพระเจ้าโดยไม่ต้องพึ่งพาความรอบรู้ของตัวผมเองเลยอย่างนั้นหรือ อ้าว ถ้างั้นคนที่เป็นคริสเตียนก็ไม่ต้องเรียนหนังสือกันเลยละสิ เพราะเอาแต่ไว้วางใจพระเจ้าลูกเดียว เขาหัวเราะเบาๆ และก็ตอบกลับมาว่า คุณเข้าใจผิดไปนิดนึงนะ ผมหมายถึงว่าเวลาคุณเจออุปสรรคปัญหาใดๆในชีวิตที่แก้ไม่ตก และมันทำให้วิถีชีวิตของคุณขรุขระไม่ราบรื่น พระคัมภีร์ข้อนี้ต้องการให้คุณยังคงมีสันติสุขด้วยการไว้วางใจความสามารถสูงสุดของพระเจ้า ที่จะช่วยให้คุณก้าวผ่านวิกฤตไปได้ ยังไงก็ตาม คุณก็ยังต้องใช้ความรอบรู้หรือประสบการณ์ที่คุณมีในการจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆ แต่ว่าคุณจะต้องทำภายใต้สันติสุขที่เกิดจากความไว้วางใจพระเจ้า ไม่ใช่วางใจในสมองหรือความสามารถของคุณ เมื่อคุณวางใจพระองค์อย่างสุดจิตสุดใจ คุณก็จะมีสันติสุขไม่กระวนกระวายใจ และเมื่อมีสันติสุขไม่เคร่งเครียดไม่กระวนกระวาย ให้คุณยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของคุณ หมายความว่าในระหว่างที่คุณกำลังหาทางแก้ปัญหา ก็ให้คุณยอมถ่อมใจที่จะอธิษฐานขอการจัดเตรียมและขอการทรงนำจากพระเจ้าไปด้วย แล้วก็คอยมองหาสัญญาณการช่วยเหลือจากพระองค์อย่างใจเย็น ไม่เคร่งเครียดวิตกกังวล ถ้าคุณทำแบบนี้คุณจะไม่กระวนกระวายใดๆ เพราะว่าคุณไม่ได้ฝากความวางใจของคุณไว้ที่สมองของคุณ หรือความสามารถของคุณ แต่คุณฝากความวางใจของคุณไว้ที่พระเจ้า ไม่ได้วางใจไว้ที่สถานการณ์ใดๆ ไม่ได้วางใจที่แบงก์ ไม่ได้วางใจที่เงินในบัญชีธนาคาร ไม่ได้วางใจในมนุษย์คนใดที่จะมาช่วยคุณ และเมื่อคุณวางใจในพระเจ้าด้วยศรัทธาในพระองค์ คุณก็จะมีจิตใจที่ผ่อนคลาย พระเจ้าก็จะส่งไอเดียดีๆบางอย่างเข้ามาในความคิดของคุณ หรือพระองค์ก็อาจจะร้อยเรียงเหตุการณ์บางอย่าง ที่จะนำคุณไปสู่ทางออกผ่าทางตันของปัญหาได้ ถ้าจิตใจของคุณมีสันติสุขอันเกิดจากความวางใจพระเจ้า คุณจะมองโลกในแง่บวกได้ คุณจะมองเห็นโอกาสในวิกฤตตามที่พระเจ้าส่งเข้ามา และในที่สุดวิถีชีวิตของคุณก็จะราบรื่นไม่ขลุกขลัก ผมฟังเขาอธิบายยืดยาว แล้วก็ขบคิดใคร่ครวญตามไปด้วย มันก็เลยทำให้ผมค่อยๆเข้าใจความเป็นคริสเตียนมากขึ้น ผมย้อนถามเขากลับไปว่า ที่คุณพูดมามันก็คงคล้ายๆเวลาที่เราเล่นกีฬา ถ้าเราไม่เครียดหรือลนเกินไป เราก็จะเล่นได้ดี เช่นเวลาเตะบอลจะยิงลูกโทษ ถ้าไม่เครียดแต่ผ่อนคลาย ก็จะยิงเข้าประตูได้ง่าย คุณหมายถึงแบบนี้ใช่หรือเปล่า เขาหัวเราะร่วนแล้วก็ตอบกลับมาว่า คุณเข้าใจใกล้เคียงแล้ว การที่ใจเรามีสันติสุขผ่อนคลาย มันก็จะช่วยให้เราแก้ปัญหาวิกฤตไปได้ ในสำหรับชาวพุทธนั้นผมเคยคุกคีกับคนไทยมาหลายปี ผมรู้ว่าชาวพุทธมักจะใช้วิธีนั่งสมาธิควบคุมความคิดตัวเองไม่ให้ฟุ้งซ่าน และเมื่อจิตใจพวกเขาสงบ พวกเขาก็จะเกิดสติปัญญาในการแก้ปัญหาต่างๆ แล้วมิสเตอร์ลีก็พูดต่อด้วยน้ำเสียงอย่างมีความสุขว่า แต่สำหรับคริสเตียนเรา พวกเราไม่ได้พึ่งตัวเอง แต่เราพึ่งพระเจ้า เมื่อเราสงบลงหยุดดิ้นรนด้วยสติปัญญาด้วยความรอบรู้ของตัวเราเอง และเรานำปัญหาที่เกินกำลังที่เราจะแก้ไขมามอบให้กับพระเจ้า และก็ไว้วางใจสุดๆว่าพระองค์จะช่วยเรา เราก็จะเกิดสันติสุขขึ้นในใจ และพอเรามีสันติสุข เราก็จะมองเห็นหนทางแก้ปัญหาที่พระเจ้าส่งเข้ามาช่วยเรา และเขาก็กล่าวต่อไปอีกว่าคริสเตียนเราต่างกับชาวพุทธตรงนี้ ตรงที่เรามีศรัทธาว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าปัญหาใดๆของเรา และพระองค์ก็มีฤทธิ์อำนาจสูงสุด ควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างในชีวิตของเราได้ พระองค์รักเรามากเหมือนพ่อที่รักลูก พระองค์จะช่วยเราก้าวผ่านปัญหาชีวิตทุกอย่างไปได้ ดังนั้นคนที่วางใจพระองค์สุดๆ ก็จะไม่กระวนกระวายหวาดกลัว และจะได้รับการทรงนำไปสู่วิถีชีวิตที่ราบรื่นตามพระสัญญาของพระองค์นั่นเอง ผมก็ค่อยๆเริ่มถึงบางอ้อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง ชาวพุทธเราพึ่งพาตัวเอง ตามที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ก็คือ อัตตาหิ อัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน แต่ว่าชาวคริสเตียนพวกเขามุ่งมุ่งมั่นที่จะศรัทธาพึ่งพาในพระเจ้า และด้วยความศรัทธาด้วยความวางใจในพระเจ้าแห่งจักรวาล ผู้สร้างโลกสร้างมนุษย์ เขาก็ได้รับคำตอบของทุกๆปัญหา ผมจึงตอบกับมิสเตอร์ลีไปว่า ที่ผมวิตกกังวลกระวนกระวายใจ มันก็ไม่ได้เป็นการเป็นห่วงตัวเองสักเท่าไหร่ แต่ว่าผมเป็นห่วงลูกน้องแล้วก็ subcontract อีกหลายราย คือลำพังถ้าปัญหามันมีผลกระทบกับตัวผมคนเดียว ก็ไม่เท่าไหร่ เพราะว่าอย่างมากผมก็แค่ปิดกิจการ แล้วก็กลับไปเป็นวิศวกรเหมือนเดิม แต่ผลกระทบของปัญหานี้มันไม่ได้เกิดกับผมแค่คนเดียว มันกระทบไปถึงน้องๆหลายคนในบริษัทด้วย บางคนต้องรับเงินเดือนไปผ่อนบ้านผ่อนรถ บางคนก็ต้องส่งเงินไป support พ่อแม่ที่แก่เฒ่า ถ้าพวกเขาไม่ได้เงินเดือน อีกสิบกว่าชีวิตก็จะเดือดร้อนกันไปหมด มิสเตอร์ลีพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงห่วงใยว่า ผมเข้าใจดีถึงความกดดันของความรับผิดชอบชีวิตลูกน้องหลายๆคนของคุณตอนนี้ ผมเองก็มีลูกน้องที่ต้องดูแลชีวิตพวกเขา แต่ผมขอถามคุณว่าด้วยวิกฤตตอนนี้ถึงเวลาแล้วยังที่คุณจะถ่อมใจยอมรับกับตัวเองว่า คุณไม่ไหวแล้วไปต่อไม่ได้แล้ว คุณต้องการใครบางคนมาช่วย หรือคุณยังจะพึ่งพาตัวเองอยู่อีก และเขาก็พูดต่ออย่างจริงจังและก็จริงใจว่า ถ้าคุณมาถึงจุดที่รู้ตัวว่า คุณไม่สามารถที่จะก้าวผ่านปัญหานี้ไปได้ด้วยกำลังตัวเอง ผมขอให้คุณถ่อมใจลง ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตคุณ ยอมรับกับพระเจ้าว่าคุณเคยทำบาป และคุณต้องการให้พระเยซูช่วยรับโทษบาปแทนคุณ ชำระล้างความผิดบาปเวรกรรมทุกอย่างแทนคุณ พระองค์มีฉายาอีกฉายาหนึ่งว่าพระผู้ช่วยให้รอด พระองค์ไม่เพียงช่วยรับโทษบาปแทนคุณ เพื่อไถ่บาปให้คุณ เวลาคุณหมดเวลาบนโลกแล้วก็จะได้ไปอยู่บนสวรรค์กับพระองค์ ไม่ใช่แค่นั้น แต่ว่าพระองค์ยังรับเวรกรรมคำแช่งสาปทุกอย่างแทนคุณด้วยที่กางเขน เพื่อให้คุณได้รับพระพรมากมายจากพระเจ้า ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลก ในฐานะของลูกพระเจ้า ผมฟังเขาพูดจนจบ แล้วก็อดคิดในใจว่า เอาอีกแล้ว มาชวนผมเป็นคริสเตียนอีกแล้ว ผมเกือบจะตอบรับคำแนะนำของเขา โดยต้อนรับพระเยซูแล้ว แต่ผมเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ เพราะผมก็ยังยึดติดกับความเชื่อเดิมอยู่ คือผมเชื่อว่าเราต้องพึ่งตัวเราเองเท่านั้น อยากได้ดีก็ต้องทำความดี ผมไม่คิดว่าโลกนี้จะได้อะไรมาง่ายๆ โดยไม่ต้องทำอะไรเลย ซึ่งต่อมาภายหลัง ผมก็รู้ว่าผมเข้าใจผิด เพราะว่าเมื่อผมได้มาเข้าใจคำว่าพระคุณที่ให้เปล่าๆของพระเจ้า ผมจึงได้หลุดจากความเชื่อเดิมๆที่ได้ฝังรากลึกมาตั้งแต่เด็ก อย่างไรก็ตาม ในตอนนั้นผมก็เริ่มมีความชื่นชมในความเชื่อของพวกคริสเตียน แต่ผมก็ปฏิเสธไป ไม่ยอมรับเชื่อพระเยซูตามคำแนะนำของพวกเขา เขาจึงพูดแบบเดิมอีกคือ ถ้างั้นขออนุญาตให้เขาอธิษฐานเผื่อผมอีกได้ไหม มาถึงตอนนี้ผมเริ่มมีใจอยากให้เขาอธิษฐานเผื่อบ่อยๆแล้ว แม้ผมเองจะยังไม่คิดเปลี่ยนมาเป็นคริสเตียน แต่คำอธิษฐานของเขามันก็ทำให้ผมใจชื้น แล้วก็นอนหลับง่ายขึ้น ผมจึงตอบไปว่าเอาเลย ฝากอธิษฐานช่วยให้ผมหลุดจากปัญหาเร่งด่วน ขอให้น้องๆในออฟฟิศเกือบสิบคนได้รับเงินเดือนครบถ้วนกันทุกคนภายในไม่เกินหกวันนี้นะ พอเขาเห็นผมเปิดใจรับคำอธิษฐานของเขา เขาก็อธิษฐานยืดยาว และพออธิษฐานจบ เขาก็ย้ำกับผมว่า ให้ไว้วางใจพระเจ้าสุดๆนะ แล้วคุณก็จะนอนหลับฝันดี อย่าไปคิดว่ามีเวลาเหลือแค่หกวัน แต่ให้คิดว่ายังมีเวลาเหลืออีกตั้งหกวัน และเวลาหกวันนี้มันเหลือเฟือสำหรับพระเจ้าที่จะนำคุณออกจากปัญหา พระเจ้าสร้างโลกทั้งใบ สร้างพืชสร้างสัตว์สร้างมนุษย์ภายในหกวัน และวันที่เจ็ดพระองค์ก็หยุดพัก ดังนั้น ปัญหาของคุณมันจิ๊บจ้อยมากสำหรับพระเจ้า แค่พลิกฝ่ามือของพระองค์ คุณก็หลุดจากปัญหาแล้ว เชื่อผมเถอะ ไว้วางใจพระเจ้าสุดๆ แล้วทุกอย่างก็จะดีเอง ผมได้ยินดังนั้นก็รู้สึกใจชื้นขึ้น จากน้ำเสียงที่เปี่ยมด้วยความมั่นใจในพระเจ้าของเขา และผมก็กล่าวขอบคุณเขาไม่หยุด ผมบอกเขาว่า ถ้าพระเจ้าช่วยให้ผมผ่านวิกฤตนี้ไปได้ ผมจะถวายหัวหมู แล้วก็จะหาคนมาลำบวงสรวงถวายพระองค์ เขาหัวเราะเสียงดังแล้วก็ตอบมาว่า คุณไม่ต้องทำอย่างนั้นเลย พระเจ้าก็เปรียบเหมือนพ่อ พระองค์ไม่จำเป็นที่จะต้องได้รับอะไรจากลูกเป็นการตอบแทนแลกเปลี่ยน พระองค์ตอบคำอธิษฐานของผมที่ทูลขอแทนคุณ ก็ว่าพระองค์รักผมและรักคุณ ซึ่งอันที่จริงคุณก็สามารถที่จะอธิษฐานทูลขอด้วยตัวเองได้ ถ้าเพียงแต่คุณให้พระเยซูไถ่บาปคุณ คุณก็จะได้รับสิทธินั้นเดี๋ยวนี้ ผมกลัวเขาจะไล่ยาวต่อไปอีกให้ผมต้อนรับพระเยซู ผมจึงเบรกเขาโดยหาข้ออ้างว่า ผมมีธุระต้องไปทำต่อแล้วนะ เขาก็เข้าใจแล้วเราก็จบการสนทนากันเพียงเท่านั้น หลังจากนั้นผมก็ขับรถกลับบ้านด้วยความใจชื้นขึ้นมาเล็กน้อย พยายามคิดในใจตามที่เขาแนะนำว่า ไม่ใช่เหลือเวลาแค่หกวัน แต่ให้คิดว่ายังเหลือเวลาอีกตั้งหกวัน แต่คุณรู้ไหม หลังการที่ผมจะคิดบวกได้แบบเนี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ เพราะว่ามันจะต้องหาเงินตั้งเกือบล้านให้ได้ ภายในหกวันในสภาวะสุญญากาศทางธุรกิจตอนนี้ อย่างไรก็ตาม ต่อมาภายหลังผมจึงได้เข้าใจว่า การที่เราจะคิดบวกได้กับทุกสถานการณ์นั้น จะทำได้ก็ต่อเมื่อเรามีศรัทธาเข้มแข็งในพระเจ้าจริงๆจังๆแล้วเท่านั้น ก่อนจะกลับบ้านผมโทรชวนลูกน้องคนสนิทที่เป็นแขนซ้ายแขนขวาของผมสองคน ไปทานมื้อเย็นด้วยกัน คนหนึ่งชื่อโจ้ เป็นเซลล์ขายกรุ๊ปทัวร์ เขาเป็นคนเจรจาคล่องแคล่วและก็ขายเก่ง อีกคนหนึ่งชื่อแดง เป็นทัวร์โอเปอเรเตอร์ที่สุขุมรอบคอบ และเจนจัดในการประสานสิบทิศ พร้อมทั้งผมก็ชวนน้องอ้อยฝ่าย marketing อีกคนไปด้วย ทั้งสามคนเป็นลูกน้องที่อยู่กับผมมาตั้งแต่เปิดบริษัทเมื่อสี่ปีก่อน นับว่าเป็นลูกหม้อที่ซื่อสัตย์ภักดีต่อบริษัทมาโดยตลอด พวกเราไปดินเนอร์กันที่ร้านอาหารเล็กๆเงียบๆแห่งหนึ่งในป่าตอง ผมอยากจะคุยกับน้องๆได้อย่างเต็มที่ โดยไม่มีใครรบกวน แล้วก็อยากจะเช็คสภาพจิตใจพวกเขาและน้องๆคนอื่นๆในบริษัทว่าเป็นยังไงกันบ้าง จากการที่ธุรกิจเงียบเป็นป่าช้า และเพิ่งจะมีลูกค้าชาวฟิลิปปินส์โผล่มาเมื่อวานกลุ่มหนึ่ง ระหว่างทานข้าวด้วยกัน น้องอ้อย marketing ของผม ก็ถามผมด้วยน้ำเสียงกังวลว่า พี่คะ บริษัทเราจะเป็นยังไงต่อไปคะ มันแทบจะไม่มีลูกค้ามาเลย สองสาม เดือนแล้ว โจ้ที่เป็นเซลล์ฝ่ายกรุ๊ปทัวร์ ซึ่งเขาขายเก่งมากในการขายกรุ๊ปทัวร์ ก็พยักหน้าคล้อยตามน้องอ้อย แล้วก็ถามผมด้วยน้ำเสียงเป็นกังวลว่า พี่ครับเราต้องปิดบริษัทหรือเปล่าครับพี่ เพื่อนๆผมที่เป็นเซลล์บริษัททัวร์อื่น มีบางคนบอกว่าตกงานไปแล้ว และบริษัทของเขาก็ปิดไปแล้ว ส่วนแดงฝ่ายทัวร์โอเปอเรเตอร์ก็ไม่ได้พูดอะไร แต่ก็มีสีหน้ากังวลเหมือนกัน ผมมองหน้าสามคนไปมา แล้วก็แอบสลดใจ เพราะผมรู้ว่าแต่ละคนก็มีภาระผ่อนบ้านผ่อนรถ แล้วก็ส่งเงินให้พ่อแม่ โดยเฉพาะน้องอ้อยที่ยายกำลังป่วยหนักอยู่ในโรงพยาบาล แดงเอ่ยขึ้นเบาๆว่าพี่ครับ น้องๆในออฟฟิศอยากรู้อนาคตกันว่าจะตกงานกันหรือเปล่า พวกเราควรจะตอบน้องๆคนอื่นๆยังไงดีครับ ผมอึ้งไปสักครู่ แต่ด้วยความที่ผมเคยเป็นวิศวกรโรงงาน และเคยอยู่ในระดับบริหาร ผมรู้ดีว่าการเป็นผู้นำนั้น จะต้องไม่ยอมให้ผู้ที่ติดตามเราเสียขวัญเด็ดขาด เพราะถ้าพวกเขาเสียขวัญแล้ว สถานการณ์ก็จะยิ่งเลวร้ายกันไปอีก มันจะทำให้เกิดความระส่ำระสายขึ้นทันที และถ้ามีโอกาสอะไรดีๆเข้ามาก็จะคว้าไว้ไม่ได้ เพราะการเสียขวัญกำลังใจ มันจะทำให้ท้อแท้ท้อถอย จนไม่เป็นทำไม่เป็นอันทำอะไรนั่นเอง ผมจึงต้องปั้นหน้าทำเป็นร่าเริงเบิกบาน ผมบอกน้องๆสามคนไปว่า ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะ เรายังไปต่อได้สบาย ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นเอง ผมให้กำลังใจพวกเขาไปว่า เมื่อวานก็มีลูกค้ากลุ่มหนึ่งมาแล้วไง เดี๋ยวก็จะดีขึ้นแน่ๆ แต่ว่าผมก็แอบซ่อนความกังวลไว้ในใจ เพราะว่ามันมืดมนจริงๆ ยังไม่รู้ว่าภายในหกวันนี้ ผมจะผ่าทางตันไปได้ยังไง น้องอ้อยก็เริ่มยิ้มออกมา โจกับแดงก็ดูผ่อนคลายลง เราทานอาหารไปคุยไป ผมสบายใจที่เห็นลูกน้องคนสนิทสามคนดูโล่งใจ อย่างน้อยแม้ผมจะทำอะไรไม่ได้มากนักตอนนี้ แต่สิ่งที่พอทำได้ก็คือทำหน้าที่ของผู้นำที่เข้มแข็งเอาไว้ เพื่อน้องๆจะได้ไม่ท้อแท้ท้อถอย แล้วสามคนนี้ก็จะไปทำให้น้องๆคนอื่นทั้งออฟฟิศรู้สึกดีขึ้นตามไปด้วย ทานกันไปสักพักหนึ่ง แดงก็มองหน้าโจ้ เหมือนกับจะเตรียมกันว่าใครจะเป็นคนพูด ในที่สุดแดงก็เปรยขึ้นว่า พี่ครับ ถ้าสถานการณ์มันยังแย่ต่อไปแบบนี้เรื่อยๆ พวกเราสามคนตกลงกันไว้แล้วว่า พวกเราจะขอให้พี่ลดเงินเดือนพวกเราลง เพื่อจะได้ช่วยกันลดภาระของบริษัท และเราก็จะไปบอกคนอื่นๆที่ไม่มีภาระหนักทางบ้าน ให้ช่วยกันลดเงินเดือนตัวเองด้วย จะได้ประคองบริษัทให้ไปต่อได้ พี่ครับพวกเราเคยมีความสุขมาด้วยกันตลอดสี่ปี จากการมีลูกค้ามากมาย ตอนนี้พอมาเจอวิกฤต พวกเราก็จะฝ่าวิกฤตไปด้วยกันครับพี่ พวกเราอยากทำงานกับพี่ไปนานๆ เพราะพี่ดูแลพวกเราอย่างดีมาตลอด แดงยังพูดไม่จบ โจ้ก็รีบพูดแทรกขึ้น จริงครับพี่ พี่อาจจะดูเป็นคนเคร่งครัดมีวินัยสูง สั่งให้พวกเราบริการลูกค้าอย่างมีคุณภาพที่สุด แต่ว่าพี่ก็ดูแลพวกเราเหมือนน้องชายน้องสาว เป็นกันเอง แล้วก็คอยเอาใจใส่ห่วงใยชีวิตส่วนตัวพวกเราด้วย พวกเราจึงไม่อยากไปทำงานที่อื่นเลยครับ น้องอ้อยก็พูดเสริมขึ้นอีกว่า ใช่ครับพี่ อ้อยก็ได้ประสบการณ์อะไรดีๆจากพี่เยอะเลย เราจะสู้ต่อไปด้วยกันนะครับพี่ ถ้าเราทุกคนพร้อมใจลดเงินเดือน บริษัทก็คงจะอยู่รอดต่อไปได้ใช่ไหมครับ ผมมองหน้าลูกน้องแต่ละคนกลับไปกลับมา น้ำตาแทบไหล รู้สึกตื้นตันใจที่พวกเขาพูดออกมาแบบนี้ มันยิ่งทำให้ผมห่วงน้องๆทุกคน เพราะถึงแม้พวกเขาจะพร้อมใจกันลดเงินเดือนตัวเอง หรือไม่รับเงินเดือนกันเลยก็ตาม แต่ถ้าบริษัทไม่มีเงินเข้ามาเกือบล้านภายในหกวันนี้ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะพากันลดเงินเดือน อย่างไรก็ตาม เพื่อที่จะสร้างขวัญกำลังใจให้พวกเขา ผมก็ยิ้มยิ้มแล้วก็กล่าวขอบคุณในน้ำใจเสียสละของพวกเขา บอกกับน้องๆว่า เรายังมีเวลาเหลืออีกตั้งหกวันก่อนที่จะถึงวันจ่ายเงินเดือน อย่าเพิ่งรีบพูดอะไรแบบนี้ในตอนนี้ พี่กำลังหาทางอยู่ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองนะ พอพวกเขาได้ยินก็มีสีหน้าดีขึ้น ผมบอกว่าธุรกิจท่องเที่ยวมันก็มีขึ้นมีลงไปตามสถานการณ์โลก มีปัจจัยหลายอย่างที่อยู่เหนือการควบคุมของเรา แต่ถ้าเราไม่ท้อถอยเสียก่อน เราก็จะผ่านมันไปได้ และจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นด้วยนะ น้องๆต่างก็พยักหน้าคล้อยตาม และดูแต่ละคนก็เริ่มร่าเริงเบิกบานขึ้นมาก ซึ่งในขณะนั้นผมก็ต้องปั้นหน้าให้ดูดีมีความสุข แต่จริงๆแล้วในใจเต็มไปด้วยความทุกข์ระทม พอทานอาหารอิ่มกันแล้วเราก็แยกย้ายกัน ระหว่างทางขับรถกลับบ้าน ผมนึกทบทวนกลับไปกลับมาถึงสิ่งที่มิสเตอร์ลีพูด ที่บอกว่าให้วางใจพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจ อย่าพึ่งพาความรอบรู้ความเข้าใจของตัวเอง จงยอมรับพระองค์ในทุกวิถีทาง แล้วพระองค์จะทำให้วิถีของผมราบรื่น ผมท่องประโยคนี้ซ้ำๆไปมาจนถึงห้องนอนแล้วก็ผล็อยหลับไปเลย คุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นในวันรุ่งขึ้น มันเกิดเรื่องประหลาดสุดๆ อย่างที่ผมไม่เคยคาดคิดมาก่อน แม้ว่ามันจะยังไม่ได้ทำให้ผมหลุดจากปัญหาการเงินทั้งหมด แต่ก็ทำให้ผมมีเงินมาจ่ายเงินเดือนพนักงานครบทุกคน โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีใครลดเงินเดือนตัวเองเลย การผ่านวิกฤตเรื่องการจ่ายเงินเดือนน้องๆทีมงานได้ในครั้งนั้น แม้ว่ามันจะเป็นเหตุการณ์ที่เกือบ ยี่สิบ ปีผ่านมาแล้ว ผมก็ไม่มีวันลืมเลย ยังจดจำได้ทุกรายละเอียดมาทุกวันนี้ แล้วผมจะมาเล่าต่อในตอนต่อๆไปนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น